จิตศึกษาเป็นหนึ่งในนวัตกรรมการศึกษาที่จะช่วยให้เด็กๆสามารถพัฒนาตัวเองได้ในหลายมิตินะครับ อย่างเมื่อวานนี้เราก็ได้พูดถึงในแง่ของการนำมาแก้ปัญหาเด็กสมาธิสั้น แล้วก็แก้ปัญหาพฤติกรรมไม่พึงประสงค์นะครับ แต่ว่าการนำนวัตกรรมการศึกษานี้มาใช้มันก็มีความท้าทายครับ เพราะว่าต้องอาศัยทั้งเวลาความต่อเนื่อง แล้วก็ยังมีข้อจำกัด คุณกัญญารัตน์ ลิ้มอำนวยลาภไปติดตามประเด็นนี้มาครับ
อันดับแรกนะคะ เราจะให้มือขวาอยู่ข้างบน มือซ้ายอยู่ข้างล่าง จะเริ่มไต่จาก
พยายามถ่ายทอดความรู้ในฐานะครูโค้ชให้ได้มากที่สุด นี่คืออีกหนึ่งภารกิจของครูแพรว วันธนาวาริน หัวหน้างานวิชาการโรงเรียนจินดาสินทวานนท์จังหวัดกาฬสินธุ์ที่ตั้งใจถ่ายทอดให้กับคุณครูโค้ชคนใหม่ และคณะผู้บริหารจากโรงเรียนอื่นๆ ที่มาศึกษาดูงาน เพราะเธอวางแผนจะขอย้ายไปทำงานที่อื่น
กันและกัน
ครูแพรวสะท้อนว่า รูปแบบการเรียนการสอนโดยใช้จิตศึกษา ช่วยปรับพฤติกรรมเด็กให้อยู่นิ่ง ในสภาพแวดล้อมที่มีสิ่งเร้าเพิ่มขึ้น แต่ข้อจำกัดก็คือการดำเนินการจำเป็นต้องเริ่มต้นจากระดับนโยบาย
หลักๆเลยนะคะ อุปสรรคของจิตอาสาก็คือผู้บริหารนะคะ ผู้บริหารที่อยู่โรงเรียนแต่ละโรงเรียนนะคะ ผู้บริหารจะเป็นแกนนำหลักเลยที่จะพาคุณครูนะคะทำกิจกรรมเรื่องนี้ ถ้าผู้บริหารไม่เข้มแข็งหรือไม่ทำตามสม่ำเสมอนะคะ ก็ทำให้กิจกรรมนี้หายไปได้นะคะ และก็หน่วยเหนืออย่างที่ว่ากันนะคะ ก็คือกระทรวงต่างๆนะคะ หรือแม้กระทั่งเขตพื้นที่นะคะ ถ้าไม่ให้ความสำคัญกับจุดตรงนี้นะคะ ก็จะกลายเป็นว่าโรงเรียนทำอะไร กลายเป็นจุดด้อยของโรงเรียนไปนะคะ แต่ที่จะส่งเสริมกลับเป็นจุดด้อยทำให้โรงเรียนไม่กล้าที่จะทำนะคะ ผู้บริหารก็จะ หมดกำลังใจที่จะพาคุณครูทำ
โรงเรียนจินดาสินทวานนท์เป็นโรงเรียนขยายโอกาส ผู้บริหารโรงเรียนเป็นผู้นำนวัตกรรมจิตศึกษามาปรับใช้ให้สอดคล้องกับบริบทในโรงเรียนนานกว่า 6 ปี โดยเฉพาะการเรียนในรูปแบบ PBL หรือการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน ซึ่งที่ผ่านมาเห็นพัฒนาการของเด็กๆดีขึ้นตามลำดับ และที่สำคัญผู้ปกครองเชื่อมั่นและนำเด็กๆกลับมาเรียนในชุมชน แต่สิ่งผู้อำนวยการโรงเรียนกังวล คือการสานต่อนวัตกรรมนี้ให้ยั่งยืน
สิ่งที่อยากจะเห็นที่เป็นไปได้ก็คือหนึ่ง กระบวนการในการ พัฒนาของ หรือคัดสรรของผู้บริหารเนี่ย ควรจะมีนวัตกรรมตัวนี้บรรจุเข้าไปด้วยนะครับ อันที่หนึ่งอันที่สองก็ในการผลิตครู ก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราได้ผู้บริหารที่อาจจะไม่ใช่ใน เชี่ยวชาญในเรื่องนี้แต่ในกระบวนการผลิตครูที่ออกมาจากสถาบัน ได้มีเรื่องนี้ คิดว่า นวัตกรรมตัวนี้ก็น่าจะเป็นนวัตกรรมที่อยู่ ที่ดีแล้วก็ คงอยู่กับโรงเรียนครับ
นะครับ
โรงเรียนเทศบาลบ้านหนองใหญ่เขตเทศบาลนครขอนแก่น เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่พยายามนำกระบวนการของจิตศึกษามาปรับใช้
ต่อไป เด็กๆได้เห็นไหมว่าเพื่อนรู้สึกยังไงกับเรา
การชวนคุยด้วยเหตุผลคือหนึ่งในกระบวนการของจิตศึกษาที่ถูกคัดมาปรับใช้สำหรับเด็กชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่2เพื่อให้เด็กกล้าพูดและกล้าแสดงออก
เข้ากระบวนการเราไปมากด้วยกัน
กระบวนการนี้ถูกรื้อฟื้นให้นำกลับมาใช้ทันทีที่ทวีศักดิ์พรหมมงคล อดีตคุณครูโรงเรียนแห่งนี้เมื่อ8 ปีก่อนได้กลับมาที่โรงเรียนเทศบาลบ้านหนองใหญ่ในฐานะผู้บริหารเมื่อ1 ปีที่แล้ว หลังจากที่ก่อนหน้านี้โรงเรียนแห่งนี้เองเคยนำนวัตกรรมจิตศึกษามาใช้อย่างเต็มรูปแบบ แต่กระบวนการทุกอย่างต้องกลับมาเริ่มใหม่
เราไปเรียนรู้ในสิ่งหนึ่งมาเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปลอกเลียนมาทั้งสิ่ง 100% เราก็เลือกเอาเฉพาะสิ่งที่มันดีสิ่งที่มีประโยชน์มาปรับใช้ให้เหมาะกับ บริบทเหมาะกับความเป็นตัวตนของเรา
คือผอ.กำลังจะบอกว่านะตอนนี้นโยบายเองก็พยายามที่จะเปิดกว้างให้เหมาะสมกับบริบทแต่ละพื้นที่อยู่
ใช่ครับใช่คือบางครั้งเนี่ยนโยบายที่เรานำมาใช้เนี่ย สำคัญที่สุดคือตัวจุดเริ่มต้นคือจุดที่นี่ที่นี่สามารถใช้อะไรได้บ้างแต่เราก็ไม่ได้ทิ้งนโยบายที่เป็นนโยบายหลักมันก็ยังต้องดำเนินการแต่ทำยังไงเราจะดึงจุดเด่นทำไงเราจะดึงความเป็นตัวตนของเราออกมาใช้
ปัจจุบันมีโรงเรียนในสังกัดสพฐ.และในสังกัดท้องถิ่นหลายแห่งได้นำรูปแบบการเรียนจิตศึกษามาปรับใช้ให้เข้ากับบริบทและหลักสูตรเดิมของโรงเรียน เพราะมองเห็นข้อดีและผลลัพธ์ที่ชัดเจนในการแก้ปัญหาพฤติกรรมเด็ก แต่ผู้บริหารโรงเรียนหลายแห่งที่นำแนวทางนี้มาใช้ก็ยอมรับว่ายังมีข้อจำกัดในการนำรูปแบบนี้มาใช้ไม่น้อย
อะไรคะ ดำคล้ำ
โดยเฉพาะการพัฒนาคุณครูที่ต้องเข้าใจหลักสูตรอย่างลึกซึ้งและจะต้องเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอน กัญญารัตน์ ลิ้มอำนวยลาภ Thai PBS รายงาน